อ่ะมาคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่อยู่ในเลคเชอร์เลยเนาะก็จะเป็นในส่วนที่อย่างที่บอกไว้ว่าก็จะเป็นหนึ่งในเทคนิคนะครับที่ใช้ในตัวของข้อสอบค่อนข้างบ่อยนั่นเองนะครับนั่นก็คือเวลาต้องใช้เนี่ยก็จะใช้ตัวของทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับในการประยุกต์ใช้แต่อย่างพี่บอกไว้ว่าเวลาน้องไปสอบสอนอ่ะมันไม่ได้หาเศษขนาดนั้นหรอกคือมันมีนะแต่มันไม่ได้ออกเยอะขนาดนั้นนะครับตัวที่ออกเยอะคือก้อนนี้เลยนะครับมันจะใช้ตัวของทฤษฎีการหารนั่นแหละนะครับบวกกับตัวของเศษเหลือเข้ามาประกอบการใช้นั่นเองนะครับดังนั้น keyword ก็คือถ้าสมมุติเขาให้ตัวของค่า พี หนึ่ง พี สอง มาพวกนี้ก็คือการแทนค่า x เข้าไปเนาะหรือมันก็คือการจับหารในตัวนั้นแล้วมันได้ค่าเศษเท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับซึ่งโจทย์ไม่จำเป็นต้องบอกค่าเศษค่าคงที่มานะก็อาจจะบอกมาเป็นตัวของดีกรีหรืออาจจะบอกมาเป็นว่าเอ้ยเหลือในตัวของฟอร์มอะไรบ้างนั่นเองนะครับดังนั้นอ่ะคราวนี้เพื่อไม่เสียเวลาเดี๋ยวเรายกตัวอย่างกันใช่เนาะสมมติเวลาน้องใช้เป็นตัวของ พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เท่ากับ พี สาม เท่ากับตัวของเลขสามเนี่ยหมายความว่าเท่ากับเลขสามคือเศษใช่ไหมเพราะก้อนนี้คือมาจากเศษเหลือพอมาจากเศษเหลือปุ๊บหมายความว่าทุกตัวที่น้องจับหารด้วยตัวของ x ลบหนึ่งไอ้ก้อนที่มันเป็น พี หนึ่งอ่ะมันคือหารด้วยตัวของ x ลบหนึ่งใช่ไหมก็คือตัวหารเนาะคราวนี้อีกก้อนหนึ่งก็คือหารด้วย x ลบสองมันจะเหลือเศษเท่ากันใช่ไหมครับพอเหลือเศษเท่ากันก็หมายความว่าจากทฤษฎีการหารก็จะมีค่าสมการพหุนาม px เท่ากับตัวของตัวหารสองตัวเพราะตอนนี้ตัวหารร่วมกันสองตัวและเศษมันเหลือเท่ากันพอเศษมันเหลือเท่ากันปุ๊บก็หมายความว่าถ้าสมมุติน้องจับมาคูณกันมันก็จะได้ค่าเศษเท่ากันนั่นเองนะครับมันก็จะมาจากตัวของทฤษฎีการหารเบื้องต้นแต่สำคัญเลยจะต้องคูณด้วยค่าคงที่ข้างหน้าเนาะแต่ว่าบางข้อไม่จำเป็นต้องคูณก็ได้นะครับถ้าสมมติโจทย์เขาให้ตัวของฟอร์มสมการมานะครับมันก็จะมีในบางปีเนาะที่เวลากว่าเราจะใช้สูตรนี้ได้อะค่อนข้างนานเพราะว่าเราเริ่มจับ trick ได้ปุ๊บคนออกข้อสอบเขาก็จะพยายามพลิกนะครับให้มันใช้ยากขึ้นนะครับดังนั้นก็ก็ขึ้นอยู่กับว่ามุมมองของคนออกข้อสอบเนี่ยเขาต้องการให้ข้อนี้มันยากหรือมันง่ายแค่นั้นเองนะครับดังนั้นอ่ะคราวนี้ เพื่อไม่เสียเวลาเวลาเดี๋ยวเราจะมาดูกันข้อที่สามที่เฉลยแล้วเนาะดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูข้อที่สี่กันนะครับ ข้อที่สี่เนี่ยโจทย์เขาให้ค่าของ พี หนึ่ง พี สอง เท่ากับตัวของเลขหนึ่งมานี่ก็หมายความว่าก้อนนี้ถ้าหารด้วยตัวของ x ลบหนึ่ง x ลบสอง จะเหลือค่าเศษเท่ากับเลข หนึ่ง เศษเท่ากับหนึ่งเนาะ พอเหลือเศษเท่ากับหนึ่งปั๊บโจทย์ก็บอกว่าถ้าพหุนาม px มีดีกรีน้อยที่สุดนะครับไฮไลท์คำว่าน้อยที่สุดเนาะพอข้อนี้ไม่ได้บอกดีกรีมาตรงๆนะครับถ้าบอกดีกรีมาตรงๆเนี่ยลาปากเลยนะครับแต่ข้อนี้เขาให้เงื่อนไขว่าเอ้ยดีกรีจะต้องมีค่าน้อยสุดใช่ไหมพอดีกรีน้อยสุดปุ๊บที่สอดคล้องนะครับอันนี้สอดคล้อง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 กับสมการ พอสอดคล้องกับสมการตึ๊ดตึ๊ดและค่าของ พี สาม มีค่าเท่ากับตัวของเลขอะไรนะครับเท่ากับตัวของเลขสาม นี่แหละ อ่ะคราวนี้พอมีค่าเท่ากับตัวของเลขสามมาแล้วก็หมายความว่าอ่ะถ้าสมมุติเวลาน้องเอาไปตั้งเนี่ยก้อนแรกเราต้องการ พี เอ็กซ์ ที่มีดีกรีน้อยสุด ก็คือโจทย์เขาให้น้องหา พี เอ็กซ์ ที่มีตัวของค่าดีกรี น้อยสุด พอ พี เอ็กซ์ มีค่าดีกรีน้อยสุดหมายความว่าไงครับหมายความว่าคอนเซปต์ของโจทย์ในข้อนี้คืออะไรคอนเซปต์ของโจทย์ในข้อนี้ก็คือเราใช้ตัวของทฤษฎีการหาเมื่อกี้มาใช้เลยนะครับนั่นก็คือจาก พี หนึ่ง เท่ากับ พี สอง เท่ากับหนึ่งป่ะใช่ไหมนั่นก็คือเศษเหลือหนึ่งเนาะตอนนี้เศษเหลือหนึ่งนะครับ พอเศษเหลือหนึ่งแล้วก็หมายความว่าก้อนนี้ต้องการดีกรีน้อยสุดนะครับดีกรีเนี่ยก็อย่างที่บอกไว้ก็อาจจะเป็นดีกรีหนึ่งใช่ไหมดีกรีศูนย์เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะอย่างที่บอกไว้ว่ามันให้ตัวของ พี สาม มาดังนั้นถ้าสมมุติเวลาเราไปเช็คดีกรีหนึ่งสมมตินะสมมตินะสมมติเราไปเช็คในส่วนของดีกรีหนึ่งดีกรีหนึ่งก็จะเป็นตัวของ x ลบหนึ่งใช่ไหมครับคูณกับตัวของ x ลบสองหรือถ้าน้องจะเขียนก็อาจจะเป็น ax บวก b เท่ากับ px พอเท่ากับ px ปุ๊บอย่างที่บอกไว้ว่าถ้าสมมติน้องเขียนตัวของสมการเข้าไปอ่ะสมมติน้องแทนเลขเข้าไปใช่ไหมน้องให้เป็นดีกรีหนึ่งก็หมายความว่าตัวแปรยกกำลังสูงสุดคือยกกำลังหนึ่งใช่ไหมถ้าสมมุติน้องแทนค่า พี หนึ่ง ก็หมายความว่า พี หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับ a บวก b พอ a บวก b ก้อนนี้ตัดกันตัวนี้คือเลขหนึ่งอีกก้อนหนึ่งถ้าแทน พี สอง พี สอง ก็คือก็จะเป็นอะไรครับ สอง เอ บวกกับ b แล้วก็คือแทน x ทุกตัวเป็นเลขสองตัวนี้ก็มีค่าเท่ากับหนึ่ง พอมีค่าเท่ากับหนึ่งปั๊บถ้าน้องจับมาลบกันอ่าน้องจะได้ค่า a เป็นเลขอะไรนะครับ a เป็นเลขศูนย์ใช่ไหมเพราะหนึ่งลบหนึ่งกับศูนย์เนาะพอน้องแทนค่า a เข้าไปน้องจะได้ค่า b เป็นเลขหนึ่ง ซึ่งถ้าสมมุติน้องแทนค่า a เข้าไปนั่นก็คือตัวนี้คือเลขศูนย์แล้วตัวของ b คือหนึ่งแต่ปรากฏว่า มันจะต้องสอดคล้องกับเงื่อนไขคือ พี สาม พอน้องแทน พี สาม เข้าไปไอ้ตัวนี้มันคือเลขศูนย์อยู่แล้วอ่ะหมายความว่าหน้า x มันเป็นเลขศูนย์เก็ตไหมดังนั้นถ้าน้องแทนเลขสามเข้าไปมันก็ได้ศูนย์เหมือนเดิมมันจะไม่สอดคล้องกับสิ่งที่โจทย์เขาให้มาหมายความว่าในข้อนี้ดีกรีหนึ่งเลยใช้ไม่ได้นะครับเราก็เลยจะต้องไปใช้ในส่วนของดีกรีสองนั่นเองนะครับดังนั้นก้อนนี้คอนเซ็ปต์ของเราเวลาน้องใช้ก็จะต้องไปแทนค่าสร้างสมการดีกรีให้เป็นเนาะดังนั้นก้อนนี้เราก็จะเริ่มตั้งแต่ ดีกรีสองขึ้นไป พอดีกรีสองปุ๊บอ่ะเราก็อาจจะแตะเลยว่าเอ้ยสมการที่น้องจะได้ออกมาเนี่ยมันจะต้องคูณกันสองวงเล็บใช่ไหมดังนั้นก้อนนี้สามารถสร้างสมการออกมาได้นั่นก็คือน้องสามารถสร้างสมการ พี เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับตัวของ k คูณกับ x ลบหนึ่งคูณกับ x ลบสอง และบวกกับเศษเศษคือเลขหนึ่งนั่นเองนี่เป็นไงเฉียบขาด พอเศษคือเลขหนึ่งแล้ว concept ตัวเลขของเรานั่นก็คือเราจับตัวหารใช่ไหมครับตัวหารมีสองตัวเนาะแล้วก็ค่า k เข้าที่คูณข้างหน้านะครับแล้วก็บวกด้วยตัวของเศษเข้าไปก็คือเลขหนึ่งนะ พอน้องได้ก้อนนี้มาแล้วถัดไปโจทย์เขาให้ p อะไรมานะครับ p สามใช่ไหมถามว่าทำไมเขาถึงให้ p สามมาเพราะเราต้องการหาค่า k ไงนั้นก้อนนี้แทนค่า p สามเข้าไป p สามก็คือแทนค่า x ทุกตัวได้เลขสามก้อนนี้ก็คือสองคูณกับหนึ่งบวกกับหนึ่ง ซึ่ง พี สาม โจทย์เขาให้มาแล้วว่าจาก พี สาม เท่ากับสาม ดังนั้นพอ พี สาม เท่ากับสามแล้วเราย้ายข้างสมการเนาะหนึ่งย้ายข้างมาลบก็จะได้ค่า k เท่ากับตัวของ สอง เค เท่ากับตัวของสองดังนั้น k เดียวก็เท่ากับตัวของเลข หนึ่งนั่นเองนี่ นี่เลยนะครับ อ่ะคราวนี้พอน้องได้ค่า k เท่ากับหนึ่งมาแล้วน้องก็แทนค่าสมการเข้าไปใช่ไหมถ้าน้องแทนค่าสมการเข้าไปสิ่งที่น้องจะได้ออกมาคืออะไรครับสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือโจทย์เขาถามหา px px ก็จะมีค่าเท่ากับตัวนี้ k คือเลขหนึ่งก้อนนี้ก็จะเป็น x ลบหนึ่ง คูณกับ x ลบสองแล้วก็บวกด้วยเลขอะไรนะ หนึ่งกระจายเข้าไปเพื่อให้ครบทุกดีกรีเนาะก้อนนี้ก็จะเป็น x กำลังสองลบ สาม x ลบจะลบเป็นบวกบวกสองบวกหนึ่งได้บวกสามตอนนี้คือ px px คำตอบคือ x กำลังสองบวก สาม x บวกด้วยสามนะครับลองเช็คคำตอบก็ได้ในการแทนค่า พี หนึ่ง พี สอง เข้าไปต้องเหลือค่าเศษเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมหรืออาจจะเช็คโดยการแทนค่าอะไรเข้าไปครับแทนค่าตัวของสามเข้าไปนะครับก็จะได้ออกมาเป็นเลขสามนะครับซึ่งไม่ว่าจะเช็คตัวไหนก็ได้คำตอบเท่ากันหมายความว่าข้อนี้ก็เป็นหนึ่งข้อนะถ้าสมมุติว่าในปีนี้ห้าออกก็เป็นหนึ่งข้อที่ควรที่จะเก็บนั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ตัวของ x กำลังสองลบ สาม x บวกสามเป็นช้อยนั่นเองนะ นะครับ เพราะต้องการดีกรีน้อยสุดใช่ไหมถามว่าข้อนี้ทำไมเราถึงไม่แทนดีกรีสามเพราะว่าโจทย์เขาให้เงื่อนไขมาเลยนะครับว่าเราต้องการตัวของดีกรีที่น้อยที่สุดที่เป็นไปได้นั่นเองนะครับดังนั้นก้อนนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ x กำลังสองแล้วก็ลบด้วยตัวของ สาม x แล้วก็บวกด้วยตัวของเลขสามนั่นเองนะครับอ่านี่เลยนะ ชุบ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  อ่ะคราวนี้ตัวถัดไปครับตัวถัดไปนะตัวถัดไปเราไปดูข้อที่ห้ากัน ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้ากำหนดให้ A M K เป็นจำนวนจริงหิวเลยนะเดี๋ยวต้องมากินละ เอ็ม เค เนี่ยเส้นตรง y เท่ากับ x ลบ สอง เอ นะครับผ่านจุด สอง เอ็ม เอ นี่ ผ่านจุด สอง เอ็ม เอ พอผ่านจุด สอง เอ็ม เอ ปั๊บคราวนี้อย่างที่บอกไว้ว่าอ่ะแค่ไฮไลท์ตัวเนี้ยมันคือเส้นตรงใช่ไหมพอรู้จุดผ่านสามารถแทนค่าจุดหรือแทนค่า x y เข้าไปได้นั่นก็คือก้อนเนี้ยมันก็คือค่า x และอีกก้อนหนึ่งมันก็คือค่าอะไรครับค่า y ไง ถูกไหมตัวนึงคือ x อีกตัวนึงคือ y พอตัวนึงคือ x อีกตัวนึงคือ y ปั๊บคราวนี้สิ่งน้องจะได้ออกมาตัวถัดไปคืออะไรครับนั่นก็คืออยู่ที่จตุภาคที่สามใช่ไหมจตุภาคที่สามก็คือเส้นตรง y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เค ซึ่งจตุรภาคที่สามเนี่ยแน่นอนค่า x y เป็นลบทั้งคู่ใช่ไหมครับเนี่ยจตุภาคที่สาม ก็คือ quadrant นั่นแหละนะครับดังนั้นก้อนนี้สิ่งที่น้องจะได้ออกมาก็คือวิธีทำ อ่ะคราวนี้เส้นตรงมีสองเส้นใช่ไหมครับตัดกับตัวของกราฟพาราโบลา ตัดกับกราฟพาราซึ่งกราฟพาราที่เราจะได้ออกมาจะเป็นพาราที่อยู่ในส่วนของอะไรครับ y เท่ากับ ลบ สอง x กำลังสอง บวก x ลบ m บวก k แล้วก็บวกด้วยตัวของเลขหกเนาะ ที่จุด เอ สอง จงหาค่า m บวก k บวก a นะครับนี่นี่คือสิ่งที่โจทย์เขาหาเนาะ ดังนั้นก้อนนี้ก็จะต้องค่อยๆแทนค่าค่อยๆหาค่าออกมาใช่ไหมครับอันดับแรกกันเลยโจทย์เขาบอกว่าเส้นตรงอ่าเส้นตรง y เท่ากับเท่าไหร่นะ เท่ากับ x ลบ สอง เอ ผ่านจุด อันนี้นะ ผ่านจุด ในส่วนของตัวเลขก็จะเป็นอะไรนะครับ สอง เอ็ม เอ พอ สอง เอ็ม เอ ปุ๊บอ่ะแทนค่าเข้าไปนะครับตัวของ a แทนไปใน y เนาะแล้วก็ตัวของ x แทนด้วย สอง เอ็ม ลบ สอง เอ ก็นี้ย้ายข้างสมการเอาได้ตัวของความสัมพันธ์ของ m กับ a มาแล้วก็นี้ก็จะเป็น สาม เอ เท่ากับ สอง เอ็ม แปะไว้ อันที่หนึ่ง อ่ะ คราวนี้ตัวถัดไปคืออะไรครับ ที่อยู่จตุภาคที่สามหมายความว่าไอ้ก้อนเนี้ยถ้าจตุภาคที่สามที่พี่บอกไว้ว่ามันคือ quadrant เนาะ quadrant ที่สามเนี่ยมันคือการที่น้องการันตีได้เลยว่า quadrant ที่สามคือก้อนนี้เป็น ลบลบ เพราะว่า y ลงแล้วก็ค่า x ก็ไปทางซ้ายใช่ไหมครับดังนั้นแต่ละ quadrant เนี่ยก็จะมีเครื่องหมายไม่เหมือนกันนะตัวนี้ก็บวกบวกนะครับตัวนี้ก็เป็นบวกลบอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นอะไรครับลบบวกนี่นะครับดังนั้นก้อนนี้อ่ะอยู่ quadrant ที่สามนี่คือ คิว สาม พอ คิว สาม ปั๊บคราวนี้โจทย์เขาบอกว่าไงต่อครับเส้นตรง y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ ลบด้วยตัวของ สอง เค ตัดกับกราฟพาราการที่กราฟมันตัดกัน ที่กราฟมันตัดกันหมายความมีจุดร่วมใช่ไหม ตัดกันเนี่ยคือมีจุดร่วม หรือเราสามารถแทนค่า x เท่ากับ x หรือ y เท่ากับ y ได้เลย หมายความว่าก้อนนี้พี่เอาสมการสองสมการมาเท่ากันนะครับเพราะว่ามันตัดกันพอตัดกันปุ๊บก็หมายความว่าเราจับมันมาเท่ากันได้เลย พอจับมาเท่ากันก็หมายความว่าก้อนนี้ก็จะเป็นเลขอะไรนะครับ สาม เอ็กซ์ ลบด้วย สอง เค มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะ ลบ สอง เอ็กซ์ ยกกำลังสอง บวกกับ x ลบด้วยตัวของ m ใช่ไหมครับแล้วก็บวกกับ k อย่าลืมว่ามีตัวข้างล่างเลยนะบวกกับหกเนาะ ซึ่งโจทย์เขาบอกมาด้วยว่าจุดร่วมกันเนี่ยตัดกันที่จุด ตัดกันที่จุด เอ สอง ที่จุด เอ สอง พอ เอ สอง ปุ๊บหมายความว่าไอ้เลขสองเนี่ยแทนค่าเข้าไปใน y ได้ใช่ไหมไอ้ตัวนี้แทนค่าเข้าไปใน y ได้ และก้อนนี้ก็แทนค่าเข้าไปใน x ได้ อ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราหาความสัมพันธ์กันเลยอย่างที่บอกไว้ตอนนี้เรามีความสัมพันธ์ของ a กับ m แล้วใช่ไหมนั้นตัวถัดไปก็ทำการย้ายข้างสมการเนาะถ้าสมมุติเป็นพี่นะอันนี้นะถ้าเป็นพี่นะเป็นพี่เนี่ยเราสามารถแทน a เป็น x หรือ y ก็ได้ใช่ไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องจะหาอะไรเนาะซึ่งก้อนนี้แน่นอนเราไม่ได้หาค่า x อยู่แล้วเพราะโจทย์เขาให้หาค่าของ m k a ใช่ไหมครับพอ m k a ก็หมายความว่าอ่ะก้อนนี้ตัวเลขส่วนแรกที่เราจะได้ออกมานั่นก็คือแทนค่าตัวของสมการเข้าไปใช่ไหมครับพอแทนค่าสมการเข้าไปอ่ะเราย้ายข้างเลยเนาะก้อนนี้พี่ขอย้ายจัดรูปก่อน ให้มันกรุ๊ปไปอยู่ด้วยกันก่อน ย้ายข้าง สอง เอ็กซ์ กำลังสองไว้อีกฝั่งหนึ่ง สอง เอ็กซ์ กำลังสอง สาม เอ็กซ์ ย้ายข้างตัดตัวนี้เหลือ สอง เอ็กซ์ แล้วตัวของ m ย้ายข้างมาบวกได้ก็เป็นบวกกับ m นะครับ k ย้ายข้างมา ลบได้ก็ลบด้วย สาม เค แล้วก็หกย้ายข้างมาลบก็จะเป็นลบหกมีค่าเท่ากับเลขศูนย์ คราวนี้แน่นอนเราสามารถแทนค่า y ได้เลขสองได้แต่ y เราแทนค่าย้อนกลับไปแล้วใช่ไหมครับดังนั้นข้อนี้เราจะแทนค่า a เข้าไปพอแทนค่า a เข้าไปในตัวของ x หมายความว่าก้อนไหนคือ x บ้างครับตัวนี้คือ x ตัวนี้คือ x เนี่ยและอีกอันนึงน้องก็สามารถแทนค่าเข้าไปได้ใช่ไหมครับอย่างที่บอกไว้นะว่าคอนเซ็ปต์ในข้อนี้มันคือการแทนเลขล้วนๆนะครับแทบจะไม่มีอะไรเลยเนาะสำหรับก้อนนี้ก็คือถ้าจัด grouping ตัวของสมการดีๆเนี่ยน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับตัวของข้อนี้นะครับ ซึ่งอ่ะคราวนี้ วิธีการหรือหลักการของเราก็อย่างที่บอกไว้ว่าอ่ะสมมติน้องได้ก้อนนี้มาแล้วใช่ไหม พอน้องได้ก้อนนี้มาแล้วที่เหลือขออนุญาตแทนเลขเข้าไปเลยแล้วกันนะครับ ตัวเลขส่วนแรกหรือว่าตัวเลขส่วนที่หนึ่งที่เราจะได้ออกมาแทนค่า x ทุกตัวด้วย a แล้วก็แทนค่า m เข้าไป ก้อนนี้เราขออนุญาตจัดรูปก่อนนั่นก็คือค่า m เนี่ยสามารถแทนเป็น สาม เอ ส่วนด้วยสองได้ นี่เลย เห็นไหมครับ ซึ่งข้อนี้พี่จะแทนทุกตัวเป็น a หมดนะดังนั้นข้อนี้แทนค่า m เข้าไปตัวนี้ x ก็แทนค่าเป็น สอง เอ กำลังสองบวกกับ สอง เอ บวกกับ m m คือ สาม เอ ส่วนสอง แล้วก็ลบ สาม เค ซึ่งลบ สาม เค ถามว่าหายังไงครับพี่ก้อนนี้ลบ สาม เค อ่ะลบ สาม เค อย่าลืมว่านี่คือจุดที่แทนได้ใช่ไหมดังนั้นเราก็แทนค่าเข้าไปในจุด แทนเข้าไปในตัวของจุด y เท่ากับเท่าไหร่นะครับ y เท่ากับตัวของสมการเส้นตรง สาม เอ็กซ์ ลบ สอง เค y แทนเป็นเลขสองได้ตัวนี้ก็จะเป็น สาม เอ ลบด้วยตัวของ สอง เค ดังนั้นค่า k เดียวของน้องสามารถแทนค่าเข้าไปได้ไหมสามารถแทนค่าเข้าไปได้เลยใช่ไหมครับดังนั้นก้อนนี้อ่ะเราขออนุญาตแทนเลขไปเลยนะสอง ลบ สาม เอ ก้อนนี้ก็จะเป็น สอง เค ขออนุญาตจัดรูปเลยนะ k เท่ากับ เอ่อ สาม เอ ลบสองส่วนด้วยสอง เพราะว่าคือจุดตัดหรือว่าจุดผ่านใช่ไหมครับ ปึ๊บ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  ซึ่งพอน้องได้ก้อนนี้มาแล้วก็แทนค่าเข้าไปใช่ไหมครับก้อนนี้ก็จะเป็นลบด้วยสามคูณกับ สาม เอ ลบสองส่วนด้วย สองเนี่ยเลขไม่ค่อยน่าอภิรมเท่าไหร่นะต้องบอกตามตรงเลยนะครับสำหรับเลขฝั่งนี้ศูนย์ เอาคราวนี้ถ้าพี่เป็นพี่ทำไงต่อพี่คูณสองไปตลอดนะครับก้อนนี้ก็จะเป็น สี่ เอ กำลังสอง บวกกับ สี่ เอ บวก สาม เอ ลบสามกระจายเข้าไป เก้า เอ ตัวนี้กระจายเข้าไปเพราะสองตัดข้างล่างหมดแล้วเนาะก็ลบจะลบเป็นบวกบวกหกลบหกศูนย์ บวกหกลบหกตัดได้นะครับอีกตัวหนึ่งยุบเลขได้ก็เจ็ด อ่า เจ็ด เอ ลบ เก้า เอ ก็เป็น สี่ เอ กำลังสองลบด้วย สอง เอ เท่ากับศูนย์ ดึงค่าออกมาเนาะก้อนนี้ก็จะเป็น สอง เอ ดึงได้ก้อนนี้ก็จะเหลือเป็น สอง เอ ลบ หนึ่ง เท่ากับศูนย์ อ่ะคราวนี้หาค่า a ได้ไหมหาค่า a ได้นะครับดังนั้นก้อนนี้ a ที่น้องจะได้ออกมาก็จะมีอยู่สองตัวด้วยกัน a ก้อนแรกคือศูนย์ a ก้อนที่สองคือ หนึ่งส่วนสอง นี่เลยนะครับ อ่ะคราวนี้คำตอบที่เหลือของเรานั่นก็คือแทนค่าทุกอย่างเข้าไปนะครับในตัวของสมการเนาะที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วมีเวลาว่างใส่สติกเกอร์เข้าไปนะครับอ่าเป็นไง อะไรไม่รู้แต่เน้นสติกเกอร์ไว้นะครับเราเน้นความน่ารักเนาะ เน้นความน่ารักไปก่อนเนาะ ดังนั้นคราวนี้หลักการของเราอ่ะที่เหลือช่วยพี่หน่อยนะครับได้ค่า a มาแล้วใช่ไหมโจทย์เขาให้เงื่อนไขมาไว้ว่า a เนี่ยต้องมีค่าเป็นตัวของจริงบวกจริงลบจริงๆโจทย์เขาก็น่าจะให้มานะดังนั้นถ้าสมมุติเรามาดูเนี่ย a m แล้วก็ตัวของ k เป็นตัวของจำนวนอะไรนะครับเป็นจำนวนจริงและที่สำคัญอย่างพี่บอกไว้ว่ามันดูเหมือนจะไม่ให้อะไรมาเลยนะแต่พี่บอกไว้มันให้มาจตุภาคที่สาม พอจตุภาคที่สามปุ๊บคำว่าจตุภาคที่สามคือ a ต้องติดลบใช่ไหมพอ a ต้องติดลบดังนั้นจาก จุดตัด สอง m a ต้องอยู่จตุภาคที่สามหรือควอดแดนที่สาม คิว สาม หรือ คิว สาม ก็จะต้องติดลบแสดงว่า a ที่เราใช้ได้นั่นก็คือก็จะต้องมีค่าเป็นอะไรนะครับมีค่าเป็นตัวของ ลบนั่นเองเนาะ เอ๊ะตัวนี้พี่มีความรู้สึกพี่คิดเลขตรงไหนผิดหรือเปล่าเนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะสักครู่ บวก k สอง เค สาม เค อือฮึ อ๋อนี่ไงเจอละโอ้โห ผิดตะไกลเลย ก็อันนี้น้องคูณสองเข้าไปลบสิบสองนะครับ พอลบสิบสองปุ๊บก้อนนี้ตัดกันตัวนี้ก็จะเลยเหลือเป็นตัวของ บวกหก อันนี้ก็จะเป็นลบหก ลบหก สองตัดได้สองตัดได้สองตัดได้เหลือสามตอนนั้นก้อนนี้คิดค่าคำตอบออกมา ก็ว่าอยู่ทำไมมันมีตัวโซนที่มันติดลบวะนะ นั่นคือแยกสองเล็บออกมาใช่ไหมครับพอน้องแยกสองเล็บออกมาสิ่งน้องจะได้ออกมาก็คือก้อนนี้ก็จะเหลือเป็นตัวของอะไรนะ สอง เอ สอง เอ ลบด้วยสามคูณกับตัวของ a บวกด้วย หนึ่งอ่ะนี่ดังนั้นค่า a ที่เราจะได้มาก็คือ a เท่ากับลบหนึ่งกับ a อีกตัวหนึ่งก็คือสามส่วนสอง ดังนั้น a ที่น้องได้ออกมาก็จะต้องแทนค่า a ทุกตัวเป็นลบหนึ่งนะครับดังนั้นตัวนี้แทนค่า a เข้าไปเลย a ที่เราใช้ก็คือแทนค่า a เป็น ลบหนึ่ง สอง m พอได้ค่า a เป็นลบหนึ่งแล้วหาค่า k ได้ไหมหาค่า k ได้นะครับก็แทนค่าในสมการที่ สองกัน จากสมการที่สองจะได้ว่าก้อนนี้ k ที่น้องจะได้ออกมาก็จะมีค่าเท่ากับสามคูณกับลบหนึ่งลบด้วยสองส่วนด้วยสอง ตัดเลขไปก้อนนี้ก็คือลบสามลบสองลบห้าส่วนด้วยตัวของเลขสองใช่ไหมครับ แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือจากสมการที่หนึ่งใช่ไหมสมการที่หนึ่งก็คือตัวของค่า m มีค่าเท่าไหร่นะ m เท่ากับ สาม เอ ส่วนสอง นั้นแทนค่าเข้าไปก็คือสามลบสามส่วนด้วยสอง ซึ่งสุดท้ายอ่าท้ายสุดละโจทย์เขาถามหาอะไรนะครับโจทย์เขาถามหา ค่าของ อ่า m บวก k บวก a นะครับอ่าตอนนี้ก็จะเป็น m บวก k แล้วก็บวก a นี่มึนเลขนิดนึงเนาะพอดีผมคืนนอนดึกนะครับก้อนนี้ก็จะเป็นลบห้าก้อนนี้ก็จะเป็นลบสามส่วนสอง บวกกับลบห้าส่วนสอง จากนี้พี่บวกจะลบไปลบเลยเนาะแล้วก็บวกกับตัวของค่าของ a นั่นก็คือลบหนึ่งนี่ลบหนึ่ง แล้วคำตอบที่เราจะได้ออกมาก้อนนี้ยุบไปเลยนะครับก้อนนี้ก็จะเป็นลบแปดส่วนสองตัดตัดเหลือเลขสี่นะอย่าลบลบเป็นบวกนะตกให้เลยนะมาผิดตรงนี้นะดังนั้นก้อนนี้ที่เราจะได้ออกมาก็คือลบสี่ลบสี่มาจากไหนก็ลบแปดส่วนสอง สองตัดได้เหลือสี่ก็จะเป็นเหลือค่าเท่ากับ ลบห้า เป็นคำตอบนั่นเองเต็ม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 น้องนะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอยู่ที่ ลบห้าเป็นช้อยของเรานั่นเองนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ คอนเซ็ปต์ตามตัวเลขเลยเนาะก้อนนี้ใช้ไม่ได้ ส่วนตัวนี้คือใช้ได้ อืมนี่เลยนะครับดังนั้นข้อนี้ฝนไปนะครับเข้มๆนั่นก็คือฝนไปอยู่ที่ตัวของข้อที่เท่าไหร่นะฝนไปในส่วนของข้อที่ ไม่มี choice นี่หว่านะเออลืมไปเลยนะ เบอร์เนาะวันนี้ <laughs> เดี๋ยวเป็นไงแยกสองเล็บผิดเมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปแล้วนะว่าเอ้ยคูณเข้าไประวังดีๆนะครับปรากฏว่าเป็นไงผิดจริงสาธิตการผิดไงนะ เราคือไม่ใช่อะไรหรอกครับผิดที่พี่เองนี่แหละ <laughs> แล้วก็นี้ตอบนะครับลบห้าเนาะเป็น choice นั่นเอง แล้วก็ประมาณนี้นะครับสอบสอนอปีหกสี่เนาะเดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวเรามาอัดของปีหกห้ากันต่อนะครับแล้วถ้าสมมติไหวเดี๋ยวอัดของปีหกหกต่อเลยเนาะวีนี้ก็อาจจะอัดแล้วก็ลงไปให้เรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบทั้งชุดนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างพี่บอกไว้ว่าก็อยากที่จะเตรียมตัวไปพบกับน้องๆเนาะก็อย่างพี่บอกไว้ว่าเราก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดแล้วกันนะครับสำหรับการลงตัวของชุดข้อสอบที่เป็นสอนอแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนนะอย่างพี่บอกไว้ทำโจทย์เยอะๆครับพอน้องทำโจทย์เยอะๆปุ๊บตอนสุดท้ายน้องจะได้ประสบการณ์ได้มุมมองขอแค่อย่างเดียวอย่าจำเพราะสมมติน้องจำวิธีการทำจำคำตอบหรือว่าจำจำอย่างพี่บอกไว้ถ้าสมมติน้องจำเยอะๆเดี๋ยวมันจะจำใจนะครับแทนเข้าใจ นั้น key ของเราก่อนเลยอันดับแรกคือต้องเข้าใจที่เหลือคือประสบการณ์ไม่ต้องเร่งรีบนะครับพี่บอกแล้วว่ายังมีเวลาในการพัฒนาตัวเองเยอะอีกเยอะนะครับขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของน้องคืออยู่ตรงไหนแค่นั้นเองนะดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับน้องทุกคนนะครับเหลือไม่กี่วันจะสอบแล้วเนาะไม่ว่าจะสอบตัวของสอนอวิชาไหนก็ตามนะครับขอให้น้องประสบความสำเร็จเนาะใครที่แวะๆเข้ามาก็อาจจะกด subscribe ให้กับเราก็ได้นะเออก็ขอกดไลค์กดแชร์หน่อยสักนิดหนึ่งนะครับส่วนใครอยากให้พี่เฉลยปีไหนหรือเฉลยข้อไหนนะครับก็สามารถ inbox มาถามได้เนาะหรือว่าใครติดตรงไหนก็สามารถ inbox มาถามได้เลยนะครับถ้าสมมุติว่าตอบได้ก็จะตอบนะถ้าตอบไม่ได้เดี๋ยวไปถาม เอ ไอ ให้นะ <laughs> โอเคสวัสดีครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายนะ
อย่าลืมกด subscribe เฮ้ย subscribe เฮ้ย subscribe เฮ้ย ถูกแล้ว และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์บอลด้วยนะครับ